อืม มันกินรสมันกินนะว่าแต่ว่าลิโตนมันเห็น เงียบอยู่ ที่แรกว่าหูจักแล้ว มันว่ากำตันคือบ่กินว่าซั่นมันก็ปรับดูเอาก็บ่รู้ว่ามันกินว่าซั่นดอก
อาหารสิงโตบ่เรียกแล้ว เอฟ ซี นะ
อาหารสิงโตครับ
อืม กินโชว์ด้วย กัปตัน พันใส่พักน่ะ
ไม่พอเลย โทรศัพท์ไป
ที่นี่ก็เจ้าแพงตับเนาะ
อืม
ขนาดเขาบอกว่าตับก็สามสิบกีบ
มันบ่คือซุ่มนั่นเนาะที่เราไปซื้อเนาะ
แพงใช่ไหม
ซุ่มนั่นเนี่ยที่
ค่าโค้งไงครับแต่ค่าโค้งมากบ่แพง
รถเหล็กแจกแถมเนาะ
บ่
เขาบอกคือกรุงเทพเลย
บ่ลงมักแล้วแต่
บีมาใส่เนี่ย
เอาหนูเอามาถ่ายช็อต
ปานว่าเราของแท้เลย
จะตากขา
บ่
ไม่ใช่ช็อตได้น่ะ
หมดแล้ว เออง่ายๆมาดู ดูกัปตันกินเนี่ย
เออ
บอกพอไปซื้อไหม
เออ ยกโป้พอไหมล่ะยกโป้ดูเออแจ๋วเนี่ย เออเดี๋ยวแม่
กิน กินเลย
กินบ่ปะละ
หิวน้
ไม่ ถ้ากินนี่หิวน้ำไปเถอะ
ไอ้กล้องเอาน้ำไม่น้ำนะ
ไม่น่าว่ากิน
หมดแล้วเว้ย เนี่ยตลาดเนาะ
น้ำไม่ติดนี่วะ
เขาบอกมาส่ง
ไม่มีถุง
ไม่มีถุงเลย
ยกโป้ เออ
ฮัลโหลพี่ เอาซอสหอยมาให้หน่อยนะ มีแต่ไก่ขิงเอาตังค์มันนั่นแหละ
น้ำใครไหนกิน
ผงด้วยนะผงด้วยนะแค่นี้แหละผงกับพี่กรอบพี่จ้าแค่นี้แหละ
ของที่จริงบ่ กินช้าๆบักละ
ลุงเอาถุงนำมาด้วยนะนี่ถักไง
ช้าๆนั่นแหละเออนั่นเอออย่างนั้นไหม
คักคักคักว่ะ
น้ำใส่ แก้วอย่าติดกินเลย
กระแหน่ต้น
โอ้ยกระเหนียวหอมเลยสุดยอดเลย
หอมรสอะไรเป็นต้นกระเทียม
ใกล้
เออยกกระซ่าแล้วโจ้
เออเรียกจะยกกระชานะเว้ย ไหนแทบปะ
ครับ
ยกโปเนาะ
แย่มึงด้วยล่ะ อันนั้นก็มันเห็นไหนผมก่อน
น่ากินปะ
อันนี้
กินบ่
อันนี้บีแท้
อ่าชิมเบิ้งอ่ะ
มาพี่เบิ้งแซ่บเด้
เอาตับหวานให้อ่ะ
ตับบาด
ต้มอยู่
อันนี้บีก็ออกจากพกด้วยนะ
นี่ตับหวานให้บักลาเนี่ย
มันด้วย
ได้
ต่างกันดีพกกับแซ่บกว่า
ตับบานหมด อยากกินต้นเดียวนึง
เบิดกับเบิดแล้วก็ให้หน่อย
อืม
เดี๋ยวจะไปเอามาให้ไหมดอก
ดอกเด็กปลาทุ่นเดี๋ยวว่าให้ไม่นะ
ชิมเบิ้ง
ปลาทุ่นสิครับ
เดี๋ยวเขียวอยู่นี่ เขียวอยู่นี่
เมนบ่
มา เนี่ยฉันฝากนี่
เห็นว่าน่ะ เห็นว่าน่ะ
เอาชิมเด้อ
ตัวลูกผู้ชายเต็มตัว
เออ
ลูกผู้ชายแท้ต้องกิน
กินบ่กินบ่เดี๋ยว
กิน ไป
ดึงบ่
อันนี้ลูกสาวด้วยครับ ลูกสาวกำลังยินบรรเลงคิดเราคิดอีกอยู่เนี่ย
เอ้ยมันเป็นลูกสาวผมพูดหรือเปล่า
เขาสิบอกว่าบอกจะกินจะกินอิ่มแล้วมันมากี่บาทนี่ล่ะให้ลุกเนี่ยเธอมันบ่ไหวดอก
ใกล้ใกล้ เออทำหน้าตากันได้ไหมเว้ย
พรีเซนเตอร์
เสียบอ่ะ
พรีเซนเตอร์คลิปเดียวป่ะ
เออ
แต่เป็นเอียงว่า เออ ไอ้ที่พ่อพากินไหมเออ
หยัง
ก้อยเหรียญว่ะ
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย
ก็เลือก
ก้อยเนี่ยก็กิน
เยอะกว่าก้อยหน่อยจ้ะ
แต่น่ะกินก็พอกับหนอง กินเลย
แซ่บปะ
เพชรเพชรพร้อมนะ
เพชรเลยคุ้มแบบคุ้มคักเลย
เพชรบ่ เพชรบ่
อืมบ่
นั่งกินกับแบบ
บ่เป็นไร
แสบเลย
พอดีแซ่บ
พอดีแซ่บทุกอย่างเขาพอดีแซ่บ
ไอ้กูไปบ้านมึง
ช้าๆเด้อ
ซื้อเนื้อง่วงก็บ่เลี้ยง เนื้อเมียไปทำงานเกาหลีนะ
กัปตันชาชาเด้อกัปตันภาพนี่ อ่า เอออย่างนั้นนะ
ลูกโป้
อืม
งับเลย
อยู่บ้านกินบ่อยว่าอยู่บ้าน
อ๋อคนอยากกินคือบ่กิน
ไหวฟ้า
ลูกคนหนู
ได้ลูกคุณหนู
บอกให้แม่ถือเนาะ
เออ
พิษไผ
บ่ผิด
เออ
น่ากรอบกรอบ
สิจะนายนะ
กินน้ำเด้อ
บอ
กิน
อย่าอย่าเข้มหลายเด้อลดน้ำปลานิดนะ
เฮ้ยจะสีสวยอยู่เด้
ไหนอหย่าง
สีทองอยู่เด้
อหย่างสีทองเอาไปเอาให้ปลาชิมเลยเด้อ เร็ว เอาเห็นอยู่เหรอ
อร่อยปะเนี่ย
เจ็ดนาทีเด้อ
กับตันเริ่มยิ้มแล้ว
เออ
เฮ็ดไม่ลงละ เออ
อร่อยเยอะปะ
เขาเรียกอีหยังปะล่ะ
ชาจุ
หึ
ชาจุ
กินอยู่นี่น่ะเขาเรียกอีหยังโอ้ย
เห็ดทอด
เออ
เห็ดเข็มทอด
ไอ้ไอ้
แม่ต้องกินเป็นด้วยล่ะ
นี่นี่ตอน
แม่กินเป็นปะ
นกอ่าง
เป็นอยู่ค่ะ
ที่บาทเลย
อ่า
เจ้าของบอกแต่มูร้องเจ้าของคือว่ากินแล้วมึง
ช้าช้าอ่านแล้วเออยกโป้เลยไหมล่ะ
ยี่สิบสามหนองคายหนองคมสาวหน่อย
มกรานี่วะ แม่ครับ เอาเป็นตะไปเลย
ทำเลยเนี่ย
อืมหั่นในแม่มันใหญ่โพด มันหย่ำบ่ได้
นี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะอีกคลิปเพียงนี้ครับบ๊ายบายครับ ฝากช่อง สาวทุ่นบ่าวสาวจ๋อยนะครับ กับช่อง ยายจุ้มอ้วน เอฟ ซี อุ๋งอิงบ๊ายบายครับ